สวัสดีครับ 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 วันนี้อยู่กับผม อาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ อยู่กับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆครับ ไม่มีอะไรครับ วันนี้ผมหวีผมครับ ผมจะไปตัดผมครับ เนื่องจาก ผมมันยาวนะมันฟูนะครับ ไม่ได้ปกติผมไม่ได้ตัดผมที่ร้านมานานแล้ว สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมตัดผม น่าจะเกินนะสิบห้าปีนะตัดผมไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบครั้งหรอก แล้วผมผม มันไม่ยาวได้ไงล่ะ ผมตัดเองครับ ผมใช้กรรไกรตัด เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ กรรไกรที่ผมใช้ตัดผม ผมตัดด้วยตัวเองครับ เป็นเวลาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วตัดมาโอ้โห นี่พูดตัวเอง เหี้ยเลือดเปล่า โอ้ยเหี้ย การแสดงครับ โทษทีครับ ผมใช้กรรไกรนี่ปกติตัดผมไม่เคยพลาดอย่างนี้เลยครับ เมื่อกี้ทำเป็นเล่นโดนหูตัวเองโอ้ยเหี้ย โอ้ยเจ็บ เลือดเปล่า เลือดครับ โทษโทษโทษ เลือดครับ ปกติ ใช้ตัดแบบเนี้ยครับ ปกติตัดผมแบบเนี้ย ตัดตัดแล้วก็ข้างล่างก็หยิบมือจับเอา วันนี้ผมจะไปตัดผมที่ร้านนะครับ เป็นร้านใหม่ที่ผมยังไม่เคยตัด ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้หูผมเลือดไปเอาไปห้ามเลือดก่อน กรรไกรเนี้ยใช้ใช้มา ยี่สิบ ปีแล้ว ในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ พี่สาวผมซื้อให้จากบิ๊กซีสมุทรปราการครับ ยี่สิบ บาทครับ เก็บไว้ให้ดี นี่หูผมแล้ว อ้าววะผม ผมมาถึงแล้วครับ ขออนุญาตได้ไหม มีเขา
ถ่ายร้านได้ถ่ายมาเลย
ฮะ
ทำรายการไม่ขอยี่สิบบาทได้ไหมเนี่ย
อะไร
อันนี้ไม่ใช่ทำรายการไอ้มันมาทำอะไรเนี่ยทำผม
ถ่ายฟักทองอ่ะดิ
นะ ฟักทองไม่ค่อยมี
ทำอะไรนะให้ พอแล้ว
อืม ดูทายไอ้ไอ้นี่ที่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ช่าง ช่างทำผมดูหน้าตาจิ้มลิ้มไหมอะ แก้มแดงปากแดง
พอแล้ว
ไอ้นี่ทำอะไรใครมาทำอะไรเนี่ย
ตัดผม
โอ้กูนี่ขี้เหร่ชิบหายเลยวะ
เออนั่นเลยนะ
ไม่ขายก็รีบเอ้ยช่างก็รีบ
นี่แม่ค้าโล
ช่างรีบแล้วตอนนี้
ไม่รีบไม่รีบถ่ายไปเลย
ช่างไม่รีบ
โอ้โหไอพี่ขี้เหร่วะก้อย
ไม่ไม่หรอกค่ะ
โอ้ทำไมต้องคบอย่างงี้วะเนี่ย
เหรอ ไปไปอ่ะ
ฟูจัง อ่ะพากไปพระเอกพากไปให้กูเป็นพระเอกบ้างได้ป่ะเนี่ยมึงเป็นตากล้อง
อย่าอย่าให้ยิ้มอ่ะให้ให้เออเออนั่นแหละดูแก โอ้โห
ช่างปิดหน้าใส่มุ้งเลย
ผมแกนี่ยังกระหม่อยเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ผมแกงิกจริงๆว่าขนาดโตมาขนาดนี้แกก็ตัดแบ้งแบบนั้นเลยเป็นแนวอะไรนักบอลที่ผมงิกๆที่นั่นขึ้นมาอย่างนี้เลยทำแบบไม่ให้เหมือนใครอะ
เฮ้ยกล้องเธอดีๆดิเออพากพากไปด้วยเธอดีๆ
มันนะอืมอืมอืม
เออทำไม
เอาอย่างนั้นเลย
เออช่างพร้อมยัง ช่างปิดหน้าแล้วนะ
ใช้ไปหน้าแล้วโอเคนะ
ทำไมเจ้าหนี้เยอะเลยยังไม่ตกลงกันเลยว่าตัดตรงอะไรอะ
อ่านี่ก็พามาเนี่ยเอา
นะ
เอามัด
ตกลงคนที่ตรงอะไร
ปิดเลย
ตกลงอะไร
ไม่ส่งอะไรนะซอยธรรมดานี่
รำคาญแล้วล่ะ
ไม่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 เป็นไรตามสบายเลยค่ะ
ระวังตรงนั้นต้องเออตามลำบาก ไม่ใช่หน้ากูนะ
เห็นดิ
เออ อันนี้ดีมุมกล้องเออ
เดี๋ยวเลือกมุมกล้องให้
บอกช่างนะว่าซอยยังไงอะ เขาจะเอาไว้อย่างนั้นนะก้อย ซอยข้างๆอะ
ตัดยังไงก็ขี้เล่อยู่ดีอะ
ตัดไม่เป็นเลย
ปัตตาเลียนนะ
ตัด เออ
บอกเลยว่าปัตตาเลียนไม่ไม่
ไม่เป็นเออซอยเลยปกติก็ซอยอย่างเดียว
พาซอยอ่ะโอเค
เออ
ก็เหมือนอยู่บ้านมันก็ซอยมันบ้างตัดผมเองอะ
เหรอเอาคนบ้าอะไรซอยผมเองเนี่ยนะ
ใช่ผม
เออ
นะคนบ้าไง
โอ้ยไม่น่ายิ้มเลยยิ้มเลยโอ้โหริ้วรอยเยอะว่ะพี่ฟู
เนี่ยตรงนี้แบ่งเนี่ยถ้าเป็น ประมาณนี้ แล้วก็ซอยที่มันสั้นๆมันเป็น
ซอยข้างบนให้สั้น
ไปดีกว่าวะเดี๋ยวแม่รอแล้วบ่นแล้ว
แต่มันให้มันสั้นกว่านี้มันฟูอย่างนี้
เอาไปแล้วเหรอพี่ป้า
ไปละ รอแล้วนะ
ช่างเครียดว่ะ ทำนะ เจ้านี้เยอะหรือไงช่าง
ใช่
<laughs> เอาสื่อไว้ได้ เออช่างเอาสื่อไว้ได้ เป็นยังไงช่าง เอา ไม่เห็นช่างหยุดนาน เอาหูไว้ <laughs> จำไว้หน้าตรงเอาหูไว้ ใช่ปะ
สบายแล้ว
ใช่ปะ
ตัวอาทิตย์กิโลโกกูบอกว่า
อะไร อ๋อ
ห้าสิบเก้า ขอยืมรถนะนะ เที่ยว
ตามลำบากเลยน้อง
ครั้งแรกก็เปิดผ้าปิดจมูกไว้แล้ว
อ ซื้อ
เออดูดีว่ะพี่
มาไหม
ดูดี
ดูดีมากเลยว่ะ
ถ้าคนดูร้อยล้านวิวอย่างเขาดูดีกับเราเปล่า <laughs> ผมก็ถามคนดูนะคนดูคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง ผมเปลี่ยนช่างใหม่เนี่ยในรอบ
ดูกี่ปีเนี่ย
ประมาณ หลายปีเฮ้ยเพิ่งตัดที่กายสันพร้อมไม่กี่ปี แต่ว่าตัดครั้งเดียวไง
สามปีสี่ปีเออสาม
สามสี่ปี
ห้าขวบ
สองสามปี พอดีร้านเขาย้ายนี่ก็เลยขี้เกียจตามนะครับ หาไม่เจอครับ ปกติผมจะมีร้านประจำอยู่ตรงตีนสะพานด่านช้างอ่ะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่นี้ผมมันไกลครับขี้เกียจไปก็เลย
เลยมาห้ากระเทย
<laughs> ไม่กระเทยนะครับคนนี้โสดนะครับ ให้ดูหน้านะครับโสดมากเอาหูไว้ช่าง
สดลุกติด
<laughs> ช่างจะปาดคอเดียว
ตอนรถติดเออเออพูดดี
สดลุกติด
โสดลูกติด <laughs> จริงไหมเนี่ยลูกก็ลูกก็ไม่ติดอยู่คนตัวคนเดียวนะครับ ดูในกระจกมั้งอ่ะ เต้าไม่ให้ไม่ไปตัดแล้วแต่ช่างแล้วช่างเป็นคนตัด
ไอ้ เดี๋ยว มันมันแอบตัด
เออมันไม่มายุ่งของเราหรอก
ที่เล่นะก็ต้องไปห้างเต่านั่นนะตรงนั้นนะเออ
เออไม่ได้พอตัดเหรอไม่ใช่เธอเข้าใจไหม
อุ้ยขี้เล่มากเลยนะเหมือนห้างจิ้งเหลนอ่ะ
มันบานไป ไหนดูดิ
โอ้ยจริง
มองไม่เห็นเหรอ เอาเล่มหน่อยนึงก่อนแล้ว มันมันไม่ยังหรอกมันว่าตรงอ่ะดิ เวลานั้นมันงอนม้วนขึ้น มันพอจะไอ้งอนหรอ
อืม
ต้องไปงอมอีกลำบาก
พี่อะไรวัด
ตัดออกเลยตรงนั้นอะ ยาวนะเกลียด
ไม่
อะไร
หรือใช้หรือเปล่าแล้วท่าเขาก่อนอะ ท่ามันสุดเลย
ก็ให้มันแล่มลงมาอย่างนี้บ่ได้ทางถึงมันแล่มบ่ได้
กำลังจะย่างอยู่ เออว่ะ ถ้ายาวมาก็บอกให้ ก็ยาวมาเออ
เออ
เออ อ๋อของพี่ก็นี่ แล้วช่างเข้ากับข้าง
เป็นไงไหม
นี่เป็นไงมันก็เหมือนแกจะชอบอย่างนี้ไม่เหรอ แกว่ามันยาวเกินไหมล่ะโคนอะ
ก็ยาวหน่อย
ยาวหน่อยจะเอาออกอีกเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกสองสามวันก่อน <laughs> เดี๋ยวตัดใหม่
อีกสองสามวันมาสอน แล้วแต่นะ เออนี่แกต้องแกต้องทำอย่างนี้
ถ้าจะ
ถ้าเกิดแกไม่ใส่น้ำมันอะมันจะฟู
ทรงเลยนะช่าง
ตามใจช่างนะ
<laughs> ส่งมาตรฐานครับทรงฮิตครับตามใจช่าง เออ
เออตอนเช้าแกไปทำงานแกต้อง
ตอนเช้าต้องแวะมาหาทุกเช้าเลยเนี่ย
มีเดียวก็ปุ๊บเดียวก็ไป
<laughs> ขี้คานเลยดิไม่งั้นหรอก
แกมาหาช่างทุกเช้า ยาวไปไหมตรงนั้นนะเฮ้ย
ข้างหน้านะ
เออตรงนั้นอะเออ
มันยาวไม่ใช่หรอก
เออมันยาวนะ
มันม้วน ช่างบอกขี้เกียจแล้ว
ไม่ใช่มันมันยาวใช่ไหม
เออ
ยาว
ถ้า
มันยาวตรงนั้นอะ
มันม้วนมันไม่ แต่จริงๆแต่ก็มื้อนี้มันก็โอเค
เออก็ เดี๋ยว
แต่มันยาวเร็วเด้อผม
นั่นแหละตรงนั้นอะเออ
แต่พอให้ยาวเร็วๆมันบ่ยาวอีก
ตัดออกจะแหว่งไหม
เฮ้ยจะทำ
อยู่ที่วี่ไง
มืออาชีพแล้ว ทำมากี่ปีแล้วช่าง
ตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะ
เหรอตอนนี้
จบโบ
อย่าไปบอกเขาดิ <laughs> บอกไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้สามหกแล้วค่ะ
เออ สิบสี่สามหกโอ้ย สุดยอดแล้วฝีมือ
ไปดูแถวไหนอ่ะ
โอเค โอเค
เออ
แต่มันไม่ยาวนะ แต่มันบ่ยาว
เดี๋ยวนะ
มันมันยาวทุกมื้อ มื้อเนี้ยดีโอเค
อืม ได้ แล้วจำไว้จะส่งนี้แหละ หน้ามามาอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> มาทางนี้อยู่
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ช่างยิ้มใหญ่เลยยิ้มอะไรนะเยาะเย้ย ไม่กล้ายิ้มไม่กล้าออกเสียงเลยช่าง ตัดรอบซ่องครับ เอาใหม่
แม่ค้าตามใจลูกค้า
อืม
ช่างตามใจลูกค้า ถ้ามีลูกค้าเยอะแม่ค้าก็ทำเป็ดไปแล้วค่ะ
มึงยินหน่อย
<laughs> ช่างไล่แห่ไปแล้ว
ไม่มีสถานนี้ใจดีจะตายเนี่ยใครจะมาก็มาเลย <laughs> พิกัดอยู่ตรงไหนนะ บอกไม่ได้
เราโรงเรียนหน้าไอ้นี่เลย บอกบอกจักไปเลย
นี่เริ่มออกสื่อได้แล้วเมื่อกี้ยังอายไม่กล้าออกสื่อเพราะว่าโจทย์เยอะ ตอนนี้ไม่กลัวใครแล้ว หน้าโรงเรียนวังยาวครับ ผมไม่ไปไกลแล้วแค่นี้แหละ
สามแยกบ้างว่า
เออ <laughs> อันเนี้ยจะออกสื่อไม่ได้นะมา
<laughs> จะเขาว่าดราม่า ตรงนั้นไม่เป็นไรตรงนั้นนะพองๆกันดีแล้ว ให้มันตุยๆอ่ะ
มันต้องไล่
แล้ว แต่ข้างล่างให้มันบาง
โอ้ ตายเลย
โอ้ เสร็จเรียบร้อยจริงๆครับ
<laughs> เอออร่อยจริงๆเรียกมาไม่เออ
<laughs> ไม่การเริ่มออกสื่อ ไม่การเริ่มออกสื่อครับเอ้ยในช่างเรียกผิดเป็นช่างครับ
ต้องเรียกช่างหรือเรียกแม่ค้า
ช่างเสริมสวยครับจะไม่ต้องเสริมมันสวยอยู่แล้ว เออ เดินทางกลับบ้านครับ
ชื่อร้านเขาชื่อร้านอะไร
ไม่มี ร้านเสริมสวยไปกลับบ้านกันเถอะ
น้ำหมดตัสะ นู่น เอาก้อยเขาปิดร้านนี่หมดแล้วก้อย
เงาที่
เอามาทำมานี่เราต้องกินยังไงเนี่ย
ครับพอดีจากตัดผมเสร็จแล้วผมก็เดินทางมาซื้อน้ำครับ ตอนนี้ ลูกค้าเมื่อกี้ผมสั่งโซดาน้ำแดงโซดาไปนะครับ ตอนนี้
อยากได้สีไม่บอก
ตอนนี้ อยากได้ซี่แบบว่าเป็นชั้นๆอ่ะ โซดาแล้วก็น้ำแดงนะครับแม่ค้าก็เลยบอกว่าทำให้ใหม่เลยครับร้านเนี้ย <laughs> แม่ค้าใจดีนะครับ
มามา
แม่ค้าทำให้ใหม่เลย ได้ครับตามใจแม่ค้าครับไม่ได้ตามใจลูกค้าครับ พอดีแม่ค้าหิวน้ำพอดีก็เลยเอา น้ำแดงโซดาอันนั้น ไปกินเองเลยครับ แต่นี้ลูกค้าอยากได้พอดีเราอยากได้
แม่ค้าเราก็เสิร์ฟช่วยแม่ค้าทีแรกเขาเสิร์ฟช่วยนะคะ
กับแม่ค้ากลัวว่าลูกค้าจะว่าเอ้ยทำไมมันหวาน
เอออ๋อไม่หวานไม่หวาน
เพราะว่าน้ำแดงมันอยู่ตรงก้นไงต้องเทเล็ก
อ๋อเราจะทำน้ำแดงโซดาเป็นชั้นๆครับต้องสี่นะครับเดี๋ยวเราไปแอบดูกันก็
มันก็แค่นี้แหละ
เอามาให้ดูเลย
ไม่มีความยากเลย แต่ก็จะบอกว่าโอ้กว่าจะคนให้มันเข้ากัน ก็ต้องกินความหวานกันไปก่อนนะคะ พี่ชาเอาโซดามา
เราก็ทำแค่นี้เองเหรอ
ก็แค่นี้นะ
พอใจโค้ชหรือยัง
ใช่
เออ
ก็แค่นี้แหละค่ะ
อ๋อ
อืมอันทำมะนาว
เรียบร้อยครับน้ำแดงโซดาเป็นชั้นๆครับ
อันนี้ค่ะ
นี่ครับดูยี่ห้อครับยี่ห้ออยู่ตรงนี้ครับ
ก็จะมีปูป้าไม่ใช่เหรอ
เรือ
ที่ว่ามีคอนเสิร์ตเสกหรืออะไรครับ
ได้ไปแล้วสักคืน
นี่ไปมาแล้วสิท่า
ไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปสักคืน ไม่ได้ไปสักคืนเลย ถ้าไปมีแล้วจะไม่มีคลิปบ้างเย้
วันนี้ไม่วันเมื่อคืนมีเซกใช่ป่ะแต่คืนนี้ไม่รู้ว่ามีอะไร
ไม่ว่าหนูไม่ไปเดี๋ยวยังไม่ได้ไปตั้งแต่คืนใช่
ไม่ได้ไปเหมือนกันเลย รอพี่มัดนี่ไง รอพี่ทิศนี่ไง
น้ำอัญชันสีม่วง หอมเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยอ่ะ
ชอบเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลย
เออ
ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ
เหรอ
มันหมดแล้วไง
น้ำ
พี่ถ้า
แอบดูครับ แอบดูครับแอบดูสูตร มะนาว
ความซิ่ง เพื่อสุขภาพนะคะบำรุงสมองนะคะเพิ่มการไหลเวียนของเลือด
ก็คือสมองคนไทยแม่ขาว
เรื่อง
แก้ก็ให้บำรุงสมองเพิ่มการไหลเวียนเลือด ทำเองเหรอ
ซื้อเข้ามาเหมือนกัน
เลยที่ว่าทำเอง น้ำอัญชันนะครับผสมมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว
มาดูแก้ว น้ำผึ้งมะนาว แก้วครับ เรียบร้อยครับ
ของปิดสติกเกอร์
โอเค เอา
อ่ะให้ชิมด้วยนะเห็นปะ
เออใจดีวะ
อ่า
ร้านนี้ใจดีมากเลย อะไรนะขนมปังอะไร
ขนมปังเนยอบกรอบปังเนยหนึบ
แฟนต้ารุ่นใหม่
บังเยอะ
<laughs> แช่เย็นและอร่อยมาก
อืม อร่อยจริงครับอร่อย
หมดแล้วนะห้าสิบห่อ
ห้าสิบห่อหมดแล้วกี่วัน
วันเดียว
วันเดียวหมดห้าสิบห่อโอ้โหขายดีครับ
เออ รสเนยอ่ะ
อืมอร่อยจริงครับ
ไม่ใช่ กินแล้วมันห้าทุ่มแล้ว
อะไรลูก เอาน้ำอะไรครับ
กินไหมพี่กินไหม อร่อยก็ไม่กิน
โอริโอยี่สิบห้าบาท